อึ๊บลุกแล้วแล้วค่ะไป เร็วๆตะวันแยงตาแล้วไปลุกไปแม่เก็บที่นอนก่อนเร็ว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 อึ๊บมา อึ๊บ <laughs> ไม่รู้กันแม่เก็บที่นอนเลยนะ เอาแล้วบิดขี้เกียจบิดขี้เกียจ เอาไป รอที่นอนก่อนรอที่นอนก่อนเก็บที่นอนก่อนลูกรอที่นอนหนู นั่นแหละค่ะเก่งมากเก่งมาก เก่ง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  รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอตั้งแต่ตี 4แม่ก็ตื่นตั้ง8 โมงป้าตื่นตั้งแต่7 โมงแล้วทำไมไม่ลงไป ทำไมไม่ลงไป มันทำหน้ามูทู ลุกมา ลุกมา ตามต้องการตามต้องการอ่ะ สวัสดีค่ะ อีกทีหนึ่งสวัสดีสวยๆ โอเคโอเคขนมล้างขี้ฟันนะคะขนมล้างขี้ฟันหมานะคะ นี่ ไก่อบสอดไส้มันม่วง สอดไส้มันม่วงอ่ะไป ล้างฟันกินให้หมดเก็บให้เกลี้ยงนะลูก นะ ชิ้นใหญ่แค่ไหนก็เคี้ยวไม่กี่ทีเห็นไหมทุกคน อ่ะ รอแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงก่อน เอาอะไรไปเอาอะไรไปเอาอะไรไป เอาอะไรตรงไปไปแม่ปิดแอร์ก่อน เอาเร็ว ลงไปกินข้าวเอาเหรอตัวใหญ่เลยเหรออุ้ยไหวเหรอ ไหวเหรอ ดูมัน ดูมัน ไหวเหรอตัวใหญ่อะ ไปเลยไปเลย ไปขี้ก่อนเลยนะไปขี้ก่อนเลยนะแล้วค่อยเอาชามให้แม่นะ อ่ะ อามาขอแล้วชามหนูไปทิ้งไว้ไหนอีกแล้ววะลูกฮะ น่ะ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  อ่ะเดินนำหน้าไปเดี๋ยวแม่เอานมแพะใส่ให้ ไปรอตรงนู้นก่อนเดี๋ยวเอานมแพะก่อนเอานมแพะก่อน มาช่วงนี้ให้กินนมแพะ เดี๋ยวเดี๋ยวดิ <laughs> ไม่ไหวละไม่ไหวละโอ้ยังไงเนี่ยเราโอ้ ไป ไปเลยไปเลย ไม่ต้องลูกไม่ต้องยุ่งกับป้าเขาไป มาไม่ต้องแวะคลังลูกคลังอยู่ข้างบนหมดละ ไปไป
ไปเลย มา อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อะไปรอ ทำไมเป็นแบบนี้อะ ทำไมเป็นแบบนี้ ขนมก็ให้แล้วนะไม่ใช่ไม่ให้นะ ลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาคุยกันก่อนลุกขึ้นมาคุยกันลุกขึ้นมาคุยกันอย่าทำตัวเป็นปลาสลิดสดิ้งมา ทำเป็นปลากระดี ปลากระดีโดนน้ำร้อนลวกเหรอลุกอึ๊บอึ๊บ ขนมให้แล้วนะลุกดีๆลุกมาคุยกันก่อน ให้ขนมมันชิ้นเล็กไงใช้มันถ่ายงานตั้งเยอะ <laughs> มันไม่ยอม ดูมัน ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ลุกก่อนลุกขึ้นมาก่อน ลุกมาคุยกัน ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะทำไมเป็นหมาแบบนี้อ่ะ ฮะ ลุกก่อนแล้วเอากิฟมาให้แม่เร็วมา เอากิฟมาให้แม่แล้วแม่จะให้ขนมเอากิฟมานั่นแหละเอามาให้แม่ เอามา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 เก่งมากแล้วนั่งลงนั่งลงก่อนนะคอยแป๊บนะ คอยนิ่งๆนะเนี่ยเดี๋ยวจะว่าให้ชิ้นขี้มดอ่ะขอหมุนหน่อยขอหมุนหน่อย เดี๋ยวความสวยงามนี่นะเต็มๆรอดูเป็นภาพนะทุกคนเพราะว่าคลิปเนี่ยอีจ่อยมันชักกระเดี่ยวเมื่อกี้ พังหมดแล้วอยากจะบอกให้ว่า ชุดนี้คือผ้านิ่มดีลื่นมากทุกคนแล้วก็ ราคาก็ไม่แพงนะสำหรับที่แม่โอซื้อชุดหมามาเยอะๆเนี่ยเซตนี้คือแบบ399 บาทนะถ้าบอกผิดก็ขออภัยแต่ว่าไม่น่าผิดแหละ <laughs> นี่เห็นไหม นี่มีกิฟต์คุณหนูเห็นไหมคะ มีฟุ้งฟิงแล้วก็นี่ ขอเชิดขอดูหน่อย มันหมุนไปหมดแล้วเห็นไหมอ่ะนี่เดี๋ยวเห็นไหมคะมีชื่อพาเพลินจริงๆแล้วมีโบแต่อีจ่อยเนี่ย มันชักกระแด่วเมื่อกี้เสียทรงหมด อ่ะโอเคขอหวัดดีสวยๆอีกทีหนึ่งงาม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 แต่งามว่างามหลายเด้อ งามคักๆเอาไป เนี่ยเต็มปากเต็มคำไหมพอใจยัง ชักอีกนะตบ เคี้ยวก่อนกลืนเลยเหรอ เนี่ยเห็นไหมแล้วใครจะให้กินอีกน่ะติดคอไหมติดคอไหม น่ะ กลืนเข้าไปเลยเคี้ยวแป๊บเดียว อ่ะโอเคไม่ใช้นานแล้วรางวัลชิ้นใหญ่ก็ได้ละไปสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะคนสวย <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวป้าเขาให้แล้วนี่ ป้าให้แล้วแล้วหนูอะไรเนี่ย หนูต้องอยู่บ้านอีกแล้วลูก รู้ป้าหนูต้องอยู่กับป้าจันก่อนแม่ต้องไปงาน เผาศพป้าขวัญก่อนรู้ไหมคะรู้ไหมคะหนูอยู่กับป้าจันก่อนเย็นนี้ป้าจันต้องให้ข้าวเย็นค่ะรบกวนป้าจันเนี่ยรู้ไหม รู้ไหมคะ หนูสงสัยเห็นป้ากับแม่แต่งตัวคิดว่าจะได้ลงด้วยเพราะว่าขนมมาป้าให้แล้วแต่ว่า ไปไม่ได้จ้ะนะ รู้ป่ะถึงไปได้อะก็ไม่ให้ไปเพราะมันร้อน ร้อนแล้วมันจะตายเอามันจะได้ขึ้นเมรุเผาเหมือนกันเข้าใจป้าต้องอยู่บ้านนะคะ เข้าใจป้าแม่พูดเนี่ย ตุ๊กตาดำมากเดี๋ยวเสร็จภารกิจแล้วแม่จะกลับมาซัก ตุ๊กตาให้ป้าจะลงไปรอข้างล่างเหรอคะ เหรอ ป้าจะลงไปรอข้างล่างแล้วใช่ไหมเดี๋ยวแม่ตามไปเพราะบ่าย 2แล้วใช่ไหม พาเพลินเดี๋ยวแม่ลงไปเตรียมข้าวเป็นถุงๆไว้ให้พาเพลินด้วยถุงหนึ่งป้าจันเขาตวงไม่ถูก โอเค หนูไปไม่ได้หนูอยู่กับแม่เดี๋ยวแม่ให้นม ไปได้ก็ไม่ได้มันร้อน
หนูกินไปแล้ว
ไม่ใช่หรอกเนี่ยไม่ได้อยากกินหรอกอยากจะเดินตามอยากจะลงไปด้วย มาเอาขนมกับแม่ก่อนป้าให้ป้าไปให้ป้าไป ต้องหลอกล่อกันนะ นะคะนะคะ หมาไปไม่ได้ถึงไปได้ก็ไม่ให้ไป มันจะฮีสโตกมันร้อนคนไม่มีขนยังไม่ไหวเลยทุกคนแล้วใครว่าให้ไปด้วยแล้วก็จะให้รออยู่แต่ในรถสตาร์ทรถไว้เนี่ย ก็ใช่ที่นะไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงเข้าใจไหมคะเข้าใจไหมคะอยู่บ้านเราเนี่ยอยู่กับป้าเนี่ยสบายที่สุดอ่ะเดี๋ยวแม่ให้ขนมก่อน อู้ยยังไม่ทันได้อะไรเลยแค่หยิบขนมออกมาจากถุงโอ้โหมันจะหยาดเยิ้มหยดย้อยเนี่ยแม่โอเริ่มรู้แล้วมันไม่ได้อยากไปด้วยหรอกจะไปไหนก็ไปกันเถอะแล้วก็เอาขนมไว้ให้มันก็พอโอ้โหโอเคโอเคมาดูกันค่ะว่าคุณจ่อยทำอะไรนะคะ โอ้ยอยู่นี่เองแม่กลับมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวลงไปฉี่กันเดี๋ยวลงไปฉี่กัน โอ้ยลงไปฉี่กันลงไปฉี่กันนะคะแม่กลับมาแล้ว ลอย ทักทายกันแล้วก็พาไปฉี่เรียบร้อยเช็ดตัวเรียบร้อยอ่ะสวัสดีค่ะอ่ะให้หนมหน่อยให้หนมนิดนึงอ่ะอุตส่าห์คาบมา อ่ะหนูเอามาสิหนูเอาหนมมา หนูไปนั่งรอตรงไหนคะ หนูนั่งรอตรงไหน มา โอเค คอยดีๆคอยดีๆค่ะ คอยดีๆ อยู่กับป้าจันป้าจันให้กินเยอะปะเนี่ยทำไมดูตัวแน่นๆน่ะทำไมดูตัวหนาๆแน่นๆน่ะฮะ ไหนหนูกินผลไม้กับป้าจันเยอะปะเนี่ย ฮะดูตัวหนาๆแน่นๆนะ ฮะอ่ะไปเข้าที่แม่นอนมั่ง ละเหนื่อยนะแม่ รู้ปะคะ แต่ก็ต้องได้กับป้า